กิเลสนั้นตายยร่อกิเลสนีิตายนเหยียบของกิเลสทังลงในป่านั้นในเขาลู้น um ั้นในเขาอยู่นี้ที่ว่าสําเร็จมากกวานิ้ผ่านเราสําเร็จ็นเรื่องของกิเลสสาเร็จไปด้วยความโลภความโกรธความหลงสําเร็จไปด้วยราคะตัณหาสําเร็จไปด้วยความขี้เกียจขี้คานความอ่อนแอท่อแท้เลอไหล่มันสาเร็จไปงั้นนะพวกเราไม่สําเร็จไปตามทางท่านนะ มันตั้งเรล็กย้อนลูกศรกับพระพุทธเจ้ากับศาสนธรรมมันต้องเรล็รจบรรลแบบคนตาบอดโดนไม้ทั้งต้นมันหันหน้าหันหลังให้ต้นไม้ทังหันหน้าไปนุ่ขอบเขตจักรวาลแล้วมันี่สมหวังแล้ววันนี้วะพยายามจะโดนมันนานนะไม้ต้นนี่หนะเห็นไหมนะหันหน้าดูต้นไม้ต้นไ,ตนไม้มีทางโน้นหันหน้าทางโน้นอีกนะ่ะ พวกนี้ครบสมหวังเราครบสมหวังพวกหน้าผากแตกไม่เห็นความโทษความเชื่อของตนแต่น่มันจะเป็นอะไรโดออกหมดทั้งโคตรทั้งแสของคนตาบอดมันโดนมันจะเป็นอะไรเป็นา่าตรงนั้น ถ้าม่อยากให้หมดตั้งโคตรมันมีแต่คนห้าผากงานก็นมีทีมก็หมายขอมาเกี่ยวข้องนี้นจะพนพูดในเรื่องทางขอสาลังทำบดตรารสม,มมิผมคู้พานก็บอกอยูีได้ พยัปฏิบัติปฏิเวชนี่นี่นรกระดาษหางวัคคุณพควานู่ตรงนี้ปรากนร้อนๆนี่สมัมนู่นทมไมนี่ทำไมที่เล็กมันลากไปลากภาพหล้วมุ่มุมเกรกะดาษหาคุณิพานมันหันหลังใส่ขึ้นให้มันหันหน้าหาที่เหล็เรากกเลย องหันหน้าลงตุดพอแยกปฏิบัติไปด้วยนี่มันจะไปไหนวะคงไปแยกเพี้ยงยนมามันมีแต่ขาดตงั้นผมก็เรียนยิงไม่เข้าใจคือเราเรียนด้วยเราปฏิบัติด้วยไม่งั้นมันก็ไม่ได้คำพูดทั้งสองอย่างนี้มาเทียบเคียงกันถ้ามีแต่เรียนอย่างเดียวไม่ก็ปฏิบัติ มันก็จะมีเกี่ความเรื่องความรู้ความเห็นเกี่ยวเรื่องการเรียนมมีภาพปฏิบัติที่ความรู้ความเห็นที่เกิดขึ้นจากภาพปฏิบัติเป็นยังไงเนี่ยกิดขึ้นจากเรียนเป็นยังไงเกิดขึ้นจากการเรียนเป็นความจัเนี่ยมันรู้เกิดขึ้นจากภาพปฏิบัติเป็นความจริงความเหมือนนําเราวัดตาบรรตัเนี่แต่ก่อนเราไม่เคยเห็นพอได้ยินคนว่าวัดตาบรรจันี่เราจะต้องวาดภาพนี่เราวัดตาบรรจัมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นราครเป็นสมพานเจ้าวัด คงเป็นอย่างนั้นนั่นมีลักษณะท่าทางอย่างนั้นนั่นนี่มีเป็นภาพความจามาจากผู้อื่นที่เล่าให้ฟังแล้วภาพมันจะขึ้นตามความจำมาภาพหลอ,อกนี่พอกล้าเข้ามาว่าสารวัตานี่ได้เห็นตลอดทั่วถึงแล้วไปยังไงภาพนั้นจะล้มไปทันทีแล้วเราก็ไม่เคยเห็นทั่วทั้งมันที่ภาพนั้นหลอกเราว่าเป็นอย่างนั้นนั่นกับความจริงนี้มันเข้า,ก,ากันได้ไหมเราก็ไม่เคยเห็นทั่วทั้งมันเพราะฉะนั้นต่อไปมันจึงหลอกเราอี มาพบครูบาอาจารย์เสียงผมไม่ไดวาที่นี่มาพบผมเน้เป็นยังไงคือภาพที่วาเดเกี่ยวกับเรื่องผมมันก็ล้มไปหมดเพราะมันคู่ความจริงไม่ได้พอมาเจอเขาภาพความจริงจะต้องเป็นหลักอันนั้นจะต้องล้มไปเลยนั่นความจำเรื่องความจริงมันล้วนที่ไม่สงสยัยเอาไปไัญหนพูดได้เต็มปากวัดนี้เป็นยังไงครูบาอาจารย์เป็นยังไงแลวการพูดสวนทางคาทีกันเรื่องอะไรหลายไปยังไงพูดได้หมดคือ พราะเป็นความจริงเห็นด้วยตัวเองได้ยินด้วยตัวเองทั้งสถานที่วัดทั้งกวลวบุคคลซึ่อยู่ในวัดน่น้ทั้งเรื่องราวที่พูดสนทน,นากันว่าอะไรพูดได้อย่างเต็มปากนี่คือความจริงเราเรียนเหมือนกันพอเรียนนี่มันจะต้องว่า,านะภาพนนพอภาพปฏิบัติเจาะเข้าไปกนปรากฏความจริงขึ้นมาปรากฏจริงขึ้น,น,นมา คื่นนี้คือวันวาดภาไว้ก็เหมือนอย่างว่าภาพเขาตอบต่างล้มไปล้มไปล้มไปต่างกันโดยลำดับางรรั้าทำให้ความจริงเต็มที่หรือความจาก็ล้มไปหมดเรื่องว่าดภาพหรือถ้า 8, ความจริงเต็มหัวใจทำยังงี้มันิ มันต้องดิ้่าความเราพ่อ,อมากอย่างนั้นนทาให้เงินไม่หลงในในทัง้งพุฒิการก็มือจริงๆนัในทำมาเรงนไ้เคอสําคัญตนเพราะสิ่งที่ไม่เคยรู้หรือทางไม่เคยเดินควไม่ทราบอะไรนนจริงออไม่จริงขนาดไหนมันก็น่ทา,าท่าความตรงนี้ต้อนามากทีเดียว นี่ก็เคยเป็นแต่ต้องถึงกับให้ตั้งเป็นเวลาเป็นชั่วโมงจริงนาทีนาทีอะไรมันเคยเป็นมันพักขึ้นมาแต่ว่าสิ่งที่จะลบล้างมันมันขึ้นเร็วนี่เพราะเราก็ใช้ปัญญาอยู่แล้วนี่งั้นเราไม่ควรจะไปตายใจกับอะไรง่ายๆต้องให้ปัญญาพูดตัดถึงเมื่อมันเต็มหัวใจแล้วมันก็รู้เองนะเมื่อเต็มหัวใจแล้วรู้เองอะไรที่ยังมีแง่อะไรอยู่นั่นนั่นมันจไมจรินไง มันมันตัดสินมันไปานนั้นไปก่อนเลยถ้ามันจริงแล้วมันจะมามีแง่อะไรเนี่ยมันงตเป็นเครื่องลบล้างความสงสัยไปในตัวว่ามันยังไม่จริงเนี่ยอย่ทม่ผมเคยพูดเลยระตรงนั้นผมจำแล้วก็ต้งชื่อทุกวันเชื่ออย่งนีไม่รู้ถ้าที่อาหามต้องหินแล้วผมก็เห็นนักกระตั้งตัวแกจะสึกแล้วแกวัด อยู่ที่น้องกายที่แกเคยอยู่กับท่านจันกูถ้าองนี้เนะ่ะแจะดูลักษณะภาพทางของแกกันเป็นคนดีนะแต่นิสัยนั่นยังมีอยู่นะนิสัยที่คงไปคงมา <laughs> มาันมาอยู่ที่น้องกายกับท่านจกนกูที่ผมก็อยู่ที่นั่นก็ไม่พุ่งใจแก,แกนักเพราะนั้นผมถึงไม่ได้ถึงไม่ได้ถามเกี่ยวเรื่องนี้ <laughs> <laughs> เป็นตะเบียงว่าเอาคําที่เรา นั่นะมาบินิฉัยตัวทั้งแกนอะ่ะมาเทียบเทียงกันกันกบความจริงก็แค่อา,าจารย์ปู่นี่เองเล่าผมฟังเรื่องพระองค์นี้นะ่ะพ <c oughs> รหรนะันเนี่ยไปเที่ยวกรองรรมฐา,านวกนการตั้งพอำเภอภูเรียงนะ่ะแคนนี้จะอยู่ขอนแก่แเาานเพราะแค่นั้นจะมีความรู้แต่แปลกอยู่นะถ้าว่ามีผู้คอยแนะนำากนะี้แกจะไปได้นะ น่าเสียดายความรู้แกมีความรู้ปีดย่อยนะแต่แกไม่รอบนะในปีดย,ย่อยความรู้ปีดย่อยของแกนะไปวัตนตอนนั้นไปด้วยกันสามองค์ดึกดึก,ด,กดึกสงบจนะภาวนาำจะโอ้จิตมันก็หลงเลยหลงพอจิตถอยมาแล้วผมโอ้นะโหมันเข้าใจว่าเป็นพรนะอรหันต์นะ จะทำอะไรตั้งแต่ในหมู่เพื่อนกันแคิดที่ถือนี่เกี่ยวกองแหนัดเป่าอยู่ในย่ามมือล่วงเข้าไปแล้วเอากองแหนัดเป่าออกมาแล้วมาเป่าหมู่เพื่อนแบ้ไอ้น้อยได้เปวิ่งเป็นอะไรคมสําเร็จแล้วสำเร็จแล้วยังต้องจำเป็นยังต้องเป่านกบีเราก็มาด้วยกันก็ต้องอะไกันทราบบางทีกูตายว่ะอาหารอะไรแต่ที่ว่าต้องจะช่วยทำให้เจอนะแต่ถ้าไมกล้าพูดเลยมันกูตายอาหารผีบ่าย ได้ดีอย่างหนึ่งนะพอวันหลังอีกดึกสะหน่อีกแล้ววาดขึ้นอีกเออถึงไหนนะภาคจะมาหรือมายังไงก็รับผิดชอบกันไปแล้วกันบนภูเขาด้วยนะบนภูยังเนี่ยรังไปไปกันแบบก้าวข้าไม่อยากออกกันแหละมันเหนื่อยลาไปหมด <laughs> ถึงขั้นไหนแล้วที่นี่วางัันเนี่ย แล้มันสำเร็จถึงขั้นไหนนะโลกตะิันตกนี่หรือว่าจะถึงขั้นไหนนะก็บอกกงนี้นะท่านก็พูดกงดีเนะมันจะถึงขั้นไหนก็มันไม่สําเร็จเนี่ยไม่ส่านเลยเป่าเลยโกเมื่อคืนนี้เข้าใจว่าสําเร็จก็เป่าวันนี้ไม่สำเร็จไปต้องเป่าหมวกวิ่งโอ้สองจานสามจานดูดีนะก็ดีอย่างหนึ่งนะหล่ะโกงวันะวันสําเร็จเข้าใจว่าสำเร็จก็เป่าดงหยีเป็หมวกวิ่งแล้โอ้แตกมาแล้วนึกว่าเกิดเรื่องอะไร ธรมาถามที่ไหนตกองหยีอรหันอรหันเดือดใส่กระดิกอะไรอีกนะจะมีแนวอะไรําคาญหนูวะมีจาเป็นก็ต้องมาถึงขั้นไหนแล้วที่นี่วะจะถึงขั้นไหนวะไปสำเร็จนี่วะเพราะตั้งแต่กระเป๋าทำไมไม่สำเร็จ,รจ,รจกระเป๋าอะไรอะไรอายากระเป๋าก็เมื่อคืนเมืวันนี้ก็เข้าใจสำเร็จก็ยังเป่าเ,เลยวลวันนี้มันไม่สำเร็จก็ต้องเป่เปาเอกหมวกกันรีว <laughs> โอ้าอะไรโควันไม่ตาย อันนี้มันตั้งภาวนาเอาอู่แล้วนะ่างนนพอจิตรวงลงไปมันเหมือนแสงพระเหมือนพระอาทิตย์เนี่ยตกลงมาตรงหน้าจิตมันสว่างออกไปนะ่ะคือกระแสของจิตเจ้าของอยังไม่รู้นั่นคืออาการของจยตเห็นไหมโ้หเหมือนกับเท่ากับดวงมะพร้าวเนี่ยอยู่ตรงหน้าเนี่ยสว่างจ้ามันก็เป็นดวงสว่างกระก็จังแจ้งไปหมดเลยนี่กาหนดจับ ที่แรก็คงจะยังไม่เอามือเอื้อมออกไปชาตินะจะกำหนดภายในใจพอกำหนดประจำนี้ปรากฏว่าดวงสว่างนันขยับออกไปทีนี้ลูกจากสมาธิไม่รู้เลยนะนี่นี่แปลกนี่นะลูกจากสมาธิตามไปแล้วดวงสว่างก็ไปแล้วก็ไปตามไปเลยเนะี่ยเดินไปเลยนะอืมทั้งเนี่ยแล้วดวงสว่างก็ขึ้นต้นไม้ถ้าก็ขึ้นด้วยเลยนะขึ้นต้นไม้ด้วยเนะี่ย ึ้นเขาขึ้นไปในเดชะนะก็ยังเดีอนหนึ่งชะตายังไม่ขาดนะดวงสว่างเลยเหาะวู้ไปเลยก็มองดูจนกระทั่งลับสายตาหายเงียบไปเลยที่นี่ก็หมดหวังแช่ไหมล่ะหมดหวังจิตก็ย้อนมานี่หมดหวังจิตก็ย้ยอนมานี่แหละความรู้ความความรู้ย้อนมาที่ไหนได้อยู่บนต้นไม้หนึ่งร้องไห้โหเกิดไว้เป็นอะไร <laughs> คลอยไปตามแสงสว่างทนไมก็แสงสว่างฟ้าขึ้นแล้วทำไมแสงสว่างไม่ฟ้าลงลงอะไรหอบไปนู้นแล้วร้องไห้โหตรงนี้นะมันก็เป็นอย่างนั้นเป็นความจริงนี่อยากหวังเลยขบคันดีไหมทำไม่รอบคอบ ล้วเราย้อนกิ่เข้ามาสู่นี้อันนั้นมันก็หายเนี่ยพาะมเป็นกระแสของจิตผมเคยเป็นทางระหว่างมันพุ่งอกเหมือนมองไฟเขาเรียกว่าง,งไฟดอกหรืออะไรทานนี้เขาเรียกไฟผนียงนั่นอ่ะที่เขาจุดมันฟูฟูมพุ่งขึง้นพุ่งขึง้นะเขาเอาพวกเหล็กพวกขังอะไรนะ้ะน,นั่นบทรายละเอียดแล้วก็ทําเป็นมอวงไฟดอก ที่ฝังในดินนั้นขึ้นพู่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 ไปนะแต่แต่แสงสว่างของจิตน,นี่โอ้มันนิ่มนวลพูดไม่ถูกนะเป็นเหมือนกันพอกำหนดดูมันสว่างโอ้ทำไมเป็นนี่จิตนี่วนะนัดที่แรกหลงมันแหละแต่เนี่ยเรายังคอยดูมันจะเป็นยังไงแสดงอะไรงไงพอเรากำหนดว่้ทำไมาเป็นนี่มันพุงพ่งพุงพ่งไปพุ่งพุ่งไปแลเราก็ตามดูมันก็พุ่งขึ้นเรื่อยที่นี่พุ่งขึ้นเรื่อยเรื่อยพอเราดูดู ปัญญานี่นะแล้วไม่ดูด้วยแบบเชื <ığın> ่อท e ีเด <unto> ียวมันเป็นยังไงเอ่ะคุณดูมันไปมันก็พุ่งขึ้นด้วยพุ่งโน่นเกิดเมฆมันอ่ะดูสิอ๋อเป็นอย่างนี้เองเหรอวะทีนี้เราก็กําหนดย้อนเอาคุณย้อนลงไปอะไรมันเป็นยังไงพี่แันก็ออกไปจากจิตแค่ไหนพุ่งพุ่งพุ่งขึ้นไปกําหนดจิตค่อยๆจิตย้อนลงมาย้างมาอันนั้นมันก็ค่อยค่อยอ่อนลงอ่อนลงต่ําลงต่าลงความสว่างนั่นนะ หดลงหดลงค่อยถอยจิตเข้ามาย้อนจิตเข้ามาเพราะเป็นภาคที่เราปฏิบัติเราไม่ได้เชื่อมัน,นมันก็เป็นมันก็ว่าเป็นเครื่องทดลองให้เข้าใจแต่ว่าเราฉลาดก็เป็นหินรับปัญญาเราค่อยถอยถอยจิตเข้ามาถอยจิตเข้ามาย้อนจิตเข้ามาเรื่อยอนัอ้นก็ค่อยหดลงมาหดลงมาก็มันเป็นกระแสของจิตพอจิตเข้าถึงตัวตกึ๊กอันนี้อันนั้นก็หายเงียบไปนั่นเป็นอย่างนั้นเอง อาการก้ผนพิสดารมากที่หลงหลงอย่างนี้เองไนะเราไปรู้ไม่ไปถึงไหนเพราะเราไม่ได้หลงมันนี่มันเป็นเครื่องทดลองเป็นเครื่องทดสอบกันถ้าเราไม่หลงแต่อย่างเดียวก็เป็นเครื่องทดสอบให้รู้เรื่องอาการท้งผีว่ามันเป็นประด้านหลายเนี่ยหลายกระทรงมากทีเยีย่ผมมันพูดไม่ถูกมันเป็นหลายแบบนะมันรวมม่เหมือนกันมีอย่างแบ,บสอง,อองสองบลงไปแดงสงบไปนันก็เป็นน้ำมัน,มน เวลามันจะเป็นน้ำมันแบบพึบเลยแต่ส่วนนั้นมันจะมักจะเป็นเวลาผ่าขนนะชาติจะติปัญญาให้มากชาตนต่างเต็มที่มันเป็นได้อย่างนั้นมันเป็นในสองอย่างเราอย่าอุปโภคมันก็ฝูกเราก็ไม่คิดไม่ตั้งตกแต่งให้มันเป็นอย่างนั้นนี่นะมันนักเป็นในหลักธรรมชาติในภาพปฏิบัติที่ถึงวาใดถึงเหตุการณ์ใดที่ควรจะแสดงออกมามันก็แสดงออกมาแล้ อี่ยงมันอยค่อยสงบตัวก็ไปสงบตัวไปมันก็เป็นแต่ทีนี้มันไม่ค่อยอาจฐานนะทนี้ที่มันอาจฐานจริงๆก็คือเรื่องของปัญญามันสงบลงด้วยอำนาจของปัญญาเนี่ยใหม่อันนี้อาจฐานมากนะแล้วมันประจักษ์ใจและประทับใจด้วยนะอาจฐานก็อาจฐานประทับใจก็ประทับใจถึงใจคุณยังไงนะความสงบในเป็นพื้นฐานสมาธิที่เราเคยเป็นอยู่แล้วนี่มันไม่มีอะไร ถ้าพูดตามปกติยิงผมมันเรื่องสมาธินี่มันทำนานมากจริงๆกำหนดให้หยุดเมื่อไหร่มันหยุดได้เลยพอมันอยากจะหยุดอยู่แล้วมันขี้เกียจพอกำหนดเข้าไปนั่งแน่วแล้วหายเงียบไปหมดอะไรหายเงียบหมดเลื่อแต่ความรู้ล้วนๆดิ่งอยู่อันเดียวเทำไนที่นี่มันกลายเป็นสมาธิที่เกลียดไม่มีอะไรเข้าไปรบกวนเลื่อแต่ความรู้แน่วแล้วสุดท้ายก็วันนี้เหรอนี่ผ่านจะคงนี้แหละคงนี้แล้วแลยอยู่นั่นไม่ได้เหลืงหมดเวลา มันเป็นสมาธิลงด้วยอำนาจของปัญญานี้มันต้องได้เห็นได้ชัดมันสว่างกระจ่างแจ้งมันอาจมันหานพูดไปถูกประจั์ใจประทับใจไม่ลืมอธิวันเพิบมหนึ่งเหมือนกันมันเอาเต็มที่ของมันปัญญาหวานเล่าเข้ามาจนหมดเั้นมันมีทางปัเพิบมลงเลยหายเงียบกปหมดทั้งกายไม่ทาบไปไหนทั้งที่กายก็นั่งอยู่งั้นแหละมันไม่รู้นี่ มันไม่รับทราบกันรับทราบได้ะสะว่าศักดะ์วาูุนี่นะถ้าจะว่าให้ลูกยืก่บนนั้นก็ไม่ถูกอีกแล้วกับธรรมชาตินั้นน่ะนั่นศักดะ์วาุและอศัศจรรย์ไม่มีอะไรเข้ามาเทียบถ้าเทียบมันจะเปลี่ยนจากความเป็นหลักธรรมชาตินั้นทันทีเราจะไปหาปรุงหัตแตงอะไรเอาเฉพาะความพอดีที่มันปรากฏอยู่เวลานั้นเป็นยังไงนะคือเป็นหลักธรรมชาติงมันเองเราจะเอาอะไรไปเทียบไม่ได้เวลานั้นเป็นสองขึ้นมาทันที ต้องปล่อยให้เป็นไปตามหลักธรรมชาติเส้นหนวดสักทว่าปรากฏคือว่าสักทว่าจริงๆนั่นแหละความรู้อนนี้สําคัญมากนะสักทว่าปรากฏและอัจฉริยะทั้งที่อ,อวิชาออครอบหัวมันอยู่นั่นแหละอวิชชายังไม่ได้ออกจากมันนั่นเป็นการแลกประหลาดขนาดนี้นนี่นไปหัวอ,อวิชชามันแตกกระเด็นมนเป็นปุยตรงหมดลงดูทีๆจะเป็นยังไงใครจะไปฆ่าไปถูกพูดไปถูกนอกจากวงสมมติหมดแล้ว แต่ไม่นอกจากธรรมชาติตัวเองที่รู้ตัวเองนะกท่านอาจารบอกทำที่ติโกคือธรรมชาติตัวเองรู้ตัวเองพอเหมาะพอดีกันอยู่ทั้งนั้นไม่มีอะไรเข้าไปเพิ่มไปลดลงได้เน่ยมันหนธรรมชาติแท้อะละอึดมากซื้